สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอร่อยแบบง่ายๆค่ะ แกงคั่วหอยแมลงภู่ใบชะพลูนะคะ ทำง่ายและอร่อยมากๆเลยค่ะ หน้าตาที่เสร็จออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมหลักๆในนี้ก็จะมีน้ำพริกแกงคั่วนะคะ เพิ่มกะปิลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ และส่วนประกอบสำคัญก็คือหอยแมลงภู่ค่ะ ใช้ 1 กิโลนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยค่ะ กะทินะคะ ส่วนใบชะพลูซอยเรียบร้อยนะคะ เพิ่มชะอมไปนิดหน่อยค่ะ ใบมะกรูดซอยไว้เลยนะคะ แบ่งกะทิมาส่วนหนึ่งค่ะ กะทิทั้งหมดจะใช้อยู่ 500 กรัมนะคะ นำเครื่องแกงทั้งหมดที่เตรียมไว้นะคะ ลงผัดกับกะทิได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกะทิแตกมันเลยค่ะ เมนูนี้จะเป็นเมนูที่ทำง่ายแต่อร่อยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามขั้นตอนกันได้ง่ายๆเลยค่ะ พอน้ำพริกละลายเรียบร้อยแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำแกงของเราข้นเกินไปนั่นเองค่ะ พอผัดจนกะทิแตกมันดีแล้วก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้พอเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติค่ะด้วยน้ำปลานะคะ ให้เพื่อนๆชิมเอาเองนะคะ เราต้องเผื่อไว้เดี๋ยวเราจะใส่กะทิส่วนที่เหลือด้วยค่ะ ชิมรสชาติได้ตามต้องการแล้วใส่กะทิส่วนที่เหลือทั้งหมดลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็รอให้เดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่ผักชะอมกับใบชะพลูซอยลงไปได้เลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ใบมะกรูดซอยนะคะ ใส่ลงไปด้วยเลยค่ะ ตอนนี้แค่รอให้ผักสุกก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในสูตรที่พี่ทำวันนี้พี่จะใส่น้ำพริกเครื่องแกงไปแค่ 100 กรัมนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่ทานเผ็ดมากนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมในส่วนของน้ำพริกแกงลงได้นะคะ หรือใครชอบพริกแดงชี้ฟ้าจะใส่ไปตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ของพี่ก็จะปรุงรสชาติเพิ่มด้วยน้ำปลาอีกนิดหน่อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ข้าวสวยร้อนๆก็พร้อมแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ รับรองอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ